สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ต้อนรับสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้จะทำลาบกันนะฮะ ลาบอีสาน นี่ก็มาเป็น ลูกมือเชฟฮะ เชฟสุก นี่ครับ ผมก็เด็ดเด็ดพริกเรียบร้อยละ เด็ดพริกเรียบร้อยนะครับ เด็ดพริกเรียบร้อย เชฟผม เชฟสุก อ่ะพี่มีอะไรบ้างลาบ
โอ้ลาบมีมะนาว
พริก มีมะนาว
ผักหอม
ผักหอมนะครับ
ผักหอมสะระแหน่
ผักหอมนี่มี สะระแหน่
หอมเปรย์ต้นหอม
หอมเปรย์ต้นหอมมะกรูด
หอมแห้งมะกรูดค่ะ
ต้นหอมนะครับอ่ะแล้วก็มีพริกแห้ง
หมู
หมูนี่มีอะไรบ้าง
มีหนังหมูมีหัวใจแล้วก็มีเนื้อค่ะ
ครับผมเอาละ
มาหมักหมักมะนาวก่อนให้มันนุ่มค่ะ
หมักมะนาว อือหือ
แล้วค่อยค่อยมาปั้นค่อยมารวนเนื้อนะ
อ่า
น้ำมันจะแข็งค่ะ
ครับผม เอาละเดี๋ยวเราจะมาดู นี่คือ มื้อกลางวันนะครับ ที่อุบลราชธานี อ่า
นี่จะตำ
มาเราเป็นลูกมือ อันนี้ส้มตำนะครับ ส้มตำ
คุณกินเผ็ดไหม
เฮ้ย นี่พริกเหรอเนี่ย ตายแล้ว
กินเผ็ดไหม
ใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะเอาเอาสูตรพี่เลยเอาสูตรพี่เลยเอาสูตรพี่เลย
เอามัน ไม่ใช่คุณต้นแกกินเผ็ดได้
โอ้โห
อ๋อก่อนเดี๋ยวเรา
ให้ผมตำไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
อืมพริกกี่ร้อยเม็ดเนี่ยใส่เข้าไป
เยอะๆนะนี่
พริกพริกถึงขายดี อ่านี่ฮะเรามาดู
ส้มตำ
เคยตำขายไหม
ส้มตำอุบล แซ่บที่สุดเลย
ผมนั่งอยู่ตรงนี้ได้กลิ่นกลิ่นพริกโชยมาเลยครับโชย เข้าจมูกอันนี้มีทั้งพริกแห้ง พริกแห้งกับพริกสด นะครับ ตามตามให้แหลกให้ละเอียด ของกินพริกเลย
อันนี้อ่ะทีนี้เครื่อง
ฮะ
เดี๋ยว
เชฟเป็นสาวอุบลเด้ อ่ามะเขือเทศ
เอิก
อะไรนะ
มะอึก
มะเอิก
กอก
เออมะกอกอ่าใส่เข้าไปนี้อาหารถิ่นนะฮะซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะอันนี้ใส่ไปนะคะ
ซอฟต์พาวเวอร์อีสานเด้อ
ใส่ไป
ใส่เข้าไป ตามด้วยมะนาว
แซ่บที่บอกเลย
ตำก็แบบบ้านๆนี่แหละกับพื้นนี่แหละ
มันมัน อันนี้ไหมคะ
เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องครัวจะแตก รายการคือ ครัวนี้ทันสมัยมาก ไม่ได้ครัวแบบบ้านๆนะครัวทันสมัยมาก
อันนี้
ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยเหรอพี่เอ้า
จ้ะ
ใส่น้ำตาลปี๊บด้วย
อันนี้
ปกติส้มตำอีสานเขาไม่ใส่อันนี้เหรอ
ใส่ค่ะใส่เยอะ
ใส่อ่าอันนี้ปลาร้า
น้ำตาลปี๊บมันจะจะอร่อยนะคะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้
มีปลาร้า
ปลาร้า นี่
ปลาร้าแม่บุญล้ำนะคะ
เออ อันนี้อะไรชูรสนิดนึงอือหือ ใส่ปลาร้า
ปลาร้า
ใส่แบบไม่เกรงใจใครเลย หมกเข้าไป
ใส่มะละกอนะคะ
อือหือแล้วก็ หนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ อือหือกิน กินโชยมาเลย ความเราจะเห็นพริกพริกนี่เป็นสีแดง ออกมาเลยนะครับไม่ได้กิน กินเป็นกำนะไม่ได้กินที่ได้กินเป็นกำนะครับ
ชิม
อาชิม
แต่ มีเจียวอร่อย อร่อยเนาะ
อือหือ
เนาะ อร่อยไหม
เผ็ดนำ
เอาสักหน่อยเนาะ
อืม ปลาร้าหน่อยฮะอือหือ มันเผ็ดแบบไม่เกรงใจใครเลย
เดี๋ยวมันอร่อย นี่ออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
โอ้โห
ส้มตำ เอาอันนี้ไปให้ทำเลย
นี่ฮะแฟนรายการ
นี้ผักอีกแล้ว
กินกับส้มตำเหรอพี่เนี่ย
กินกับลาบหมูค่ะ
กินกับลาบหมู
คือพี่แต่เคยไปกินครั้งแรกแล้วหูอื้ออะ
นี่ฮะทางเหนือไม่อย่างนี้นะทางเหนือ อันนี้มีต้มแซ่บครับต้มแซ่บ
พริกแบบ นี่อะไรอะเนื้อหรือหมู
หมูอะ เรากำลัง <coughs> เรากำลังจะคุกคุกลาบนะฮะคุกลาบ คุกลาบเชฟมะนาว บีบมะนาวลงไป คนครับอืมอันนี้ก็จะมี
ใส่พริก พริกป่นนะคะ
คนอ่ะพริกป่นนะฮะจะมีไส้ด้วยจะมีหนังหมู
ตำ ตำเองนะคะข้าวคั่ว
ข้าวคั่วตำเองด้วย
หอมมันจะอร่อย
โอ้โห น้ำปลา เริ่มมีสีสันนะฮะ มีสีสันมีกลิ่นโชยออกมาเลย หอมข้าวคั่วนำเลยครับเนี่ยกลิ่นออกมาเลย เดี๋ยวเฮเอามาให้ head chef ชิมหน่อยสิ หัวหน้าเชฟ
ช้อนมาช้อนมาชิม
หัวหน้าเชฟอยู่ตรงนี้ไหนดูสิรสชาติเป็นไงผ่านไหม
ช้อนช้อนชิมก่อน
ช้อนช้อน
ชิมก่อนนะ
ไหนเชฟเชฟเชฟสุกเอามาให้ head chef ไตหน่อยสิ ตักมาเลย
เจียว
อ่ะเดี๋ยว head chef ชิมก่อน
เปรี้ยว เปรี้ยวไหม นัวหรือไม่นัว
อ่อนเค็ม อ่อนเค็มอ่อนเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวใช่ไหม
ใส่ปลาได้ปะ
ไม่ใส่
อืม อ่อนเค็มไปหน่อย อ่อนเค็มไหมพี่อ่อนเค็มไหม
เดี๋ยวนะ
อะไร
น้ำเทียมดอง
อ๋อน้ำกระเทียมดองด้วยเหรอ เชฟไตชิมอีกทีฮะ
อ่ะ เปรี้ยวไหมไม่เปรี้ยวเดี๋ยวไปหามะนาวมาให้อีก
หลังจากที่เติมน้ำปลากับ น้ำกระเทียมดองเข้าไปละ
นิดหนึ่ง พอไหม
พอละกลางๆ
พอแล้วป่ะมันเปรี้ยวยัง
พอแล้วพี่เพราะผมคิดว่าพอแล้วนะเพราะว่า เดี๋ยวไปเจอส้มตำเข้าไป อ่าฮะ ลาบอีสานซอฟต์พาวเวอร์แห่งจังหวัดอุบลราชธานีครับผม